อัปเดต การตอนมะม่วงค่ะ นี่ค่ะ รากออกแล้วค่ะ เป็นอย่างที่ผู้เชี่ยวชาญเขาบอกค่ะ ว่าเราตอนก็อยู่ที่ประมาณ1เดือนหรือ 45 วันก็จะเห็น ราก ถ้าติดแล้วรากก็จะออกมาอย่างนี้ค่ะ โอเคค่ะ เห็นแค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะเนี่ย ตัวนี้ยังไม่เห็นไม่แน่ใจแต่ ก็น่าจะติดอยู่ค่ะ พร้อมกัน อันนี้ด้วย ยังไม่เห็นรากออกมาแต่ก็ <laughs> เห็นอันนึงก็ดีใจแล้วค่ะ เดี๋ยวจะค่อยๆดูอีกทีนึง นี่ค่ะ รากออก นี่ค่ะ อัปเดตการตอน ให้ดู ก็เดี๋ยวค่อยๆดูไปค่ะ มะม่วง R2 เห็นลูกสวยดีค่ะ ก็เลยอยากได้พันธุ์ไว้ ก็เลยตอน หัดตอนเองค่ะ ลองดูก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าประสบความสำเร็จก็จะ ค่อยๆเรียนรู้ใหม่แล้วก็ค่อยๆตอน นี่ค่ะ อันนี้ยังไม่เห็นรากออกนะคะพยายามคลำดูแล้ว หรือว่าเขายังไม่โผล่ออกมา เดี๋ยวคอยดูไปก่อน ยังไม่ได้ดูด้านล่าง ยังไม่กล้าทำอะไรมากค่ะ เพราะว่า <laughs> เรามือใหม่ ก็เลยจะพยายามดู ว่าเขาจะติดไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวคอยดูไปเรื่อยๆ นี่แหละค่ะ แต่ประสบความสำเร็จแล้วอันหนึ่งเนี่ยโผล่มาแล้วค่ะราก โอเคค่ะ ให้อาหารน้องกบสายค่ะ ก็เลยได้มาปลูก ต้นกล้วยเพิ่มอีก4ต้น แถบนี้ค่ะ แถบนี้ยังไม่มีต้นกล้วยค่ะ วันก่อนนู้นก็ใส่ไป6ต้น ลงไปทีละ3ต้น 3ต้น 3ต้นก็เลย วันนี้เอาอีก4ต้น เป็น10ต้นค่ะ แถบนี้ได้แล้วค่ะ10ต้น โอเคเลย <laughs> นี่ค่ะ มาได้ทีละนิดทีละหน่อยแค่นี้ค่ะ ไม่ได้มาก เหนื่อย ขุดหลุม ขุดหนอ <laughs> แล้วก็ปลูก ไม่ไหวเหนื่อย แต่ที่ตัดยอดไปอะค่ะ โอเคเลยเนี่ย ขึ้นมาประมาณนี้ค่ะ ทุกที่เลย รอบนู้นเลยค่ะ ที่ตัดกล้วยหอมออกอะค่ะ อันไหนไม่สวยก็ตัดออก ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> น้องกบวันนี้กินสายนิดนึง มัวแต่ทำนู่นทำนี่ ไม่เป็นไรค่ะ โอเคอยู่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ สายๆ แดดร้อนมาก ร้อนจริงๆค่ะ มานี่ต้องเตรียมน้ำเตรียมอะไรมาพร้อมเพราะว่าเหนื่อยมาก ไปหนูหนูกลับบ้านแล้ว พอแล้วลูกวันนี้ร้อน โอเคค่ะ เดี๋ยวจะค่อยๆอัปเดตให้ดูไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่า ทำแบบหุบพับไม่ได้ค่ะเหนื่อย <laughs> น้ำในบ่อใสแบวเลยค่ะ ปลาก็เยอะ เดี๋ยวจะค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะแล้วค่อยจะทำอะไรก็ค่อยคิดอีกทีนึง เพราะตอนนี้ หน้าฝนลงอะไรต้องรีบลงเลยค่ะจะได้ไม่ค่อยเหนื่อยรดน้ำ โอเคค่ะ